เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ 8 กรกฎาคม 2566 นะครับ ต่อวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 9 ท่านที่ลงทะเบียนเรียนวิชาการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน เราพบกัน เวลาเดิมนะครับ เป็นหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับ สถานะการเมืองต่างประเทศ แล้วก็จะได้มาคุยกันถึงเรื่อง วิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดความวุ่นวายในประเทศรัสเซีย รวมทั้งในเรื่องฝรั่งเศส แล้วก็เมื่อเร็วๆไม่กี่ชั่วโมงมานี้ ก็มีการโจมตีเรือน้ำมัน ของเชฟรอน ในบริเวณอ่าวโอมาน โดยกองทัพเรือของอิหร่าน มันมีความเกี่ยวโยงอย่างไรและมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรพรุ่งนี้เรามาคุยกันครับ เมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อนหน้านี้ ผมเดินทางไปไต้หวัน ผมไปไต้หวันครั้งเดียวนะครับที่ไทเป แต่ว่าจีนแผ่นดินใหญ่นั้นไปหลายครั้ง ทั้งหน้าที่ราชการ และตอนที่ ลูกสาวเขาไปเรียนที่เซี่ยเหมิน ผมก็ไปอยู่หลายวัน ตอนที่เขาไปรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยเซี่ยเหมิน แล้วก็ถือโอกาสได้เที่ยวที่แถบนั้นด้วย เมืองเซี่ยเหมินเนี่ยมันอยู่ตรงมณฑลฟูเจียน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเกาะไต้หวัน ก็คิดว่าอยากจะไป สักครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมีการ กระทบกระทั่งกันมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว ตั้งแต่จีนแผ่นดินใหญ่กลายเป็นคอมมิวนิสต์ในปีคริสตศักราช 1949 เจียงไคเชกสู้เหมาเจ๋อตุงไม่ได้ ก็หอบทรัพย์สินมีค่าต่างๆของชาติไปหลายแสนชิ้น ข้ามไปเกาะโฟโมซา แล้วก็ก่อตั้งประเทศไต้หวันขึ้นมา จนกระทั่งทุกวันนี้ เขาก็ยังปลูกฝังผู้คนในไต้หวันว่า สักวันหนึ่งจะต้องกลับมาเปลี่ยนจีนแผ่นดินใหญ่ให้เป็นประชาธิปไตย ดังเดิมตามที่ดร.ซุนยัตเซนได้ ตั้งจิตปณิธานเอาไว้ แต่ก็คงเป็นไปได้ยากนะครับ เหตุผลที่ จีนแดงไม่สามารถจะยึดครองไต้หวันได้ ทั้งที่ก็รุกรานเข้ามา 3 ครั้งแล้ว ก็คือการที่ไต้หวันมีสหรัฐอเมริกานั้นคุ้มครองอยู่ ถึงแม้ นิกสันจะไปตกลงกับเหมาเจ๋อตุง ในปีพุทธศักราช 2518 เหมาเจ๋อตุงบอกว่าขอให้ตัดความสัมพันธ์กับไต้หวัน นิกสันก็รับปาก แต่ไม่จริง ก็เช่นเดียวกับที่ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็รับปากกับเหมาเจ๋อตุงเช่นเดียวกัน เพราะว่าจีนแผ่นดินใหญ่เวลาไปเจอใครก็จะบอกว่าต้องเลือกจีนเดียวนะ จะเป็นสองจีนไม่ได้ ท่านคึกฤทธิ์ก็รับปาก และเมื่อกลับมาจากการไปพบเหมาเจ๋อตุง ก็ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับไต้หวัน แต่อย่างไรก็ตามใต้โต๊ะเราก็ยังแนบแน่นกันอยู่เช่นเดิม ในอดีตนั้นน่ะถ้าใครใดมีวีซ่าสหรัฐอเมริกาท่านสามารถเข้าไต้หวันได้เลย ไม่ต้องขอวีซ่าไต้หวัน แต่ปัจจุบันนี้หนังสือเดินทางไทย สามารถเข้าไต้หวันได้แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะเราใกล้ชิดกันมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว เพราะอยู่ในค่ายโลกเสรีด้วยกัน ตรงข้ามกับคอมมิวนิสต์ ซึ่งก็คิดพยายามลุกรานเราหลายครั้งหลายหน จนทั้งเหตุการณ์ซาลงในยุคของท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ผมไปไทเปครั้งนั้นน่ะ ก็ไปกับเพื่อนๆ ไปกับคุณผู้หญิงด้วย อยู่กันหลายวันทีเดียวครับ ก็ไปดูสถานที่สำคัญ ไปดูโบราณวัตถุที่เจียงไคเชกเนี่ยขนมา เหตุผลที่เจียงไคเชกแพ้ เหมาเจ๋อตุงก็เพราะว่าการทุจริตครับ การฉ้อราษฎร์บังหลวง เราละเลยที่จะพูดในมุมนี้ไม่ได้หรอกครับ ทั้งที่เจียงไคเชกนั้นน่ะ มีภรรยาที่ได้รับการยอมรับจากสหรัฐอเมริกาตะวันตก นั่นก็คือคุณนายเจียง คุณนายเจียงเดิมท่านก็ชื่อซ่งเหมยหลิง ไม่ใช่เมียคนแรกของเจียงไคเชกนะครับ แต่ว่าเป็นผู้ที่ทำให้เจียงไคเชกนั้นได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ อเมริกาถึงแม้จะรู้ว่ารัฐบาลเจียงนั้น ฉ้อราษฎร์บังหลวงมากมาย แต่เนื่องจากความ หวาดกลัวการ กระจายของลัทธิคอมมิวนิสต์ในเอเชีย ก็เลยจำเป็นต้องช่วย เจียงไคเชก แต่อย่างไรก็ไปไม่รอด เพราะว่าการคดโกงของรัฐบาลเจียงเนี่ยมากมายจริงๆ เอาละครับ ผมก็เป็นคนสนใจประวัติศาสตร์ครับ ผมเดินทางไปไหนผมก็ชอบจะไปดูสถานที่สำคัญ เพราะเคยเรียนรู้มาแล้ว แต่ประเด็นที่จะพูดในวันนี้ไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับ จะพูดเรื่องความประทับใจ ในการเดินทางไปไทเป และผมได้ข้อมูล ใหม่มา เรื่องหนึ่ง ซึ่งผมมองเห็นประโยชน์และเห็นค่าของมันมาก จึงอยากจะนำเรียนให้ท่านกัลยาณมิตรทั้งหลายได้นำไปพิจารณา ผมไม่ได้สอนใครทั้งสิ้นนะครับ ผมแค่นำเสนอให้ท่านพิจารณาเท่านั้นเอง สถานที่ต่างๆมันก็ไม่ใหญ่โตแล้วครับ เพราะว่าไต้หวันเป็นประเทศเล็กนิดเดียว แต่ว่าที่มีชื่อของเขาก็คือขนม ขนมที่ไต้หวันที่กรุงไทเปน่ะอร่อยครับ มีให้เลือกมากมายหลากหลายรูปแบบ ซึ่งผมก็ไม่เจอขนมแบบนั้น ที่จีนแผ่นดินใหญ่ เพราะว่าผมไปแผ่นดินใหญ่หลายครั้งอย่างที่เรียนแล้วนะครับ ไปทั้งหน้าที่ราชการเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าไปส่วนตัวก็ไปเพียงแค่ครั้งเดียวก็ พาลูกสาวไปรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยเซียเหมินเท่านั้นเอง เอาไปเรียนต่อปริญญาโทที่นั่น แล้วว่าหลังจากเขาจบแล้วก็ไม่ได้ไปจีนแผ่นดินใหญ่อีกเลย นอกจากขนมแล้วมีอย่างหนึ่งครับ คือเขาจะมีการแสดง วัฒนธรรมการชงชาและการดื่มน้ำชา ซึ่งค่อนข้างละเมียดละไมมาก ปรากฏว่าดูไปดูมาเนี่ยคุณผู้หญิงติดใจ ก็ซื้อชุดน้ำชาเข้ามาทั้งชุดเลย ก็มีทั้ง ถ้วยชงชา มีทั้งถ้วยแบ่ง มีทั้งที่ใส่ชา แล้วก็ ลักษณะแท่นที่เขาใช้ชงชานั้นน่ะ มันเป็น2ชั้น เวลา ทำอะไรเลอะเทอะเรื่องน้ำเนี่ยก็จะ ไหลลงไปข้างล่าง มันจะไม่เปียกโต๊ะ อันนั้นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือว่าผมก็บอกว่าโถอย่าไปซื้อมาเลย ซื้อมาก็ไม่ได้กินหรอกรับรองได้ ก็เป็นความจริง จนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้กิน มาตอนช่วงบ่ายผมว่าจะพูดเรื่องนี้ ผมเดินไปหาชุดชงชา ผมหาไม่เจอแล้ว ไม่รู้ไปไหน มันเป็นลักษณะถ้วยเล็กๆ ผมก็ขอภาพจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ เป็นถ้วยเล็กๆ แล้วก็เขาใช้เวลาที่จะเจรจากัน ปกติแล้วเนี่ย การชงชาเนี่ยเขาใช้ทั้งการรับรองแขกด้วย ทั้งการเจรจาต่างๆด้วย เป็นการใช้กลอุบายในการหน่วงเวลา ผมจึงตั้งชื่อหัวข้อวันนี้ว่าหน่วง เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ผมเห็น ประโยชน์ของ วัฒนธรรมการชงชาและการดื่มน้ำชาของคนจีน เพราะในต่างชาติที่ผมไปมาตั้ง 46 ประเทศทั่วโลกเนี่ย ผมไม่เห็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ คนฝรั่งเขาก็ดื่มชากัน เขาก็ดื่มกาแฟแต่คนละอย่าง เขาไม่ได้ใช้เป็น กลอุบายอย่างนี้ มันเป็นการหน่วงเวลา เวลาคุยกันเนี่ย แม้แต่การเจรจาความเมืองหรือการเจรจาธุรกิจใดๆก็ดีเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องใช้เวลาคิด เพราะว่าเป็นเรื่องการต่อรองผลประโยชน์ จะรับปากส่งเดชไม่ได้ อย่าไปคิดว่าทำแบบคนไทยส่ง ถั่วไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเบี้ยว อย่างที่เราคุ้นเคยกันไม่ใช่นะครับ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คนไม่ดีทำกัน อย่าไปทำ ผมก็ยึดถือหลักอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะถูกสอนมาโดยครอบครัว อะไรที่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้หรือไม่เนี่ย ผมก็จะไม่รับปากเด็ดขาด ผมก็จะใช้วิธีภาคเศษขอพิจารณาดูก่อนนะ เดี๋ยวขอดูก่อนเช็คดูวันพรุ่งนี้นัดหมายกันวันพรุ่งนี้จะไปเจอกันไหม ผมยังไม่แน่ใจว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะ ผมก็บอกว่าขอ พิจารณาดูก่อน ดูก็จะมีนัดอะไรตรงกันหรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไป มันก็เป็นลักษณะการหน่วงเวลา การเจรจาก็เหมือนกันครับในการชงชา คือผมขอ นำเสนอเรื่องที่ไปเห็นมาครั้งนั้นให้ฟังนะครับว่าเขาก็เอาใบชามาใส่ในถ้วย ใหญ่สักหน่อยนึง ซึ่งก็ไม่มากนะ เหมือนถ้วยน้ำจิ้มเรานี่นะครับ เสร็จแล้วน้ำแรกก็คือเขาก็เอาน้ำร้อน เทลงไป แล้วก็ล้างทิ้งไป เขาไม่ดื่มน้ำแรก เพราะว่ามันอาจจะมีสิ่งสกปรกอะไรต่างๆ ผมบอกแล้วนะครับว่าแท่นชงชาเขาเนี่ยมี2ชั้น เขาไม่ต้องไปเททิ้งที่ไหนหรอกครับ เขาก็เทลงไปที่แท่นนั่นแหละ แล้วมันก็จะลงไปข้างล่าง มันจะไม่เปียกข้างบน เพราะเขาทำเป็นร่องเอาไว้ พอน้ำที่2เทลงไปในถ้วยชงชา เอาละ เขาก็เอาฝาปิด หรือบางทีก็ใส่กา แล้วก็เทแบ่งในถ้วยเล็กๆ เหมือนถ้วยตะไลเล็กๆ อย่างนี้ขนาดนี้เท่านั้นเองนะครับ ดื่มนะมันไม่ได้อิ่มอะไรหรอกครับ ถ้าท่านกระหายมาหวังจะดื่มชา ให้หายหิวน้ำมันเป็นไปไม่ได้ ถ้วยมันเล็กมาก แต่มันเป็น เหมือนกับรูปแบบเป็นกลอุบายอย่างที่ผมเรียนแล้ว ระหว่างที่เจรจาต่อรองกัน ยังคิดไม่ออกแกล้งไก่ชงชานะ แกล้งทำเป็นดื่มชาอยู่วุ้นอย่างนี้ซะถ่วงเวลาเอาไว้ คิดดูเอาไงดีวะ ต่างฝ่ายต่างทำอย่างนี้ ดังนั้นจะดื่มสัก20ถ้วยมันก็ไม่ได้อิ่มอะไรเลย เพราะถ้วยมันเล็กนิดเดียว ผมเห็นว่ามันเป็นกลอุบายที่ดีนะ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรารีบตัดสินใจเนี่ย มันมักจะ ไม่ได้เรื่องได้ราวหรอก ภาษิตไทยโบราณในกรณีอย่างนี้เขาใช้คำว่าช้าช้าได้พระเล่มงาม ซึ่งมันตรงกันข้ามกับน้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะว่าใช้คนละโอกาสกัน ไม่ใช่ว่าสำนวนสองสำนวนนี้จะขัดแย้งกันไม่ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่กับโอกาส โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจ ทุกวันนี้ทุกท่านอยู่ด้วยความรวดเร็ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีด้านหนึ่ง เป็นสิ่งที่เลวด้านหนึ่ง ถ้าท่านเล่นไม่เป็น เช่นว่าทุกท่านมีโทรศัพท์ติดตามตัว ผมก็ใช้อยู่หลายเครื่อง ไอ้นี่ก็เป็น ตัวเบาหน่อย ผมใช้จอใหญ่ๆ เพราะผมไม่ชอบดูจอเล็กๆ มองไม่เห็น เวลามีคนโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย คนส่วนใหญ่รับโทรศัพท์ปุ๊บ ถ้าเกิด อีกข้างหนึ่งเขาอยากให้ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เราไม่มีเวลาหน่วง ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อน ผมมีเครื่องรับโทรศัพท์ที่บ้านเป็นระบบดิจิตอลเหมือนกัน มันจะบันทึกเสียงเอาไว้ สมัยที่โทรศัพท์เคลื่อนที่พวกนี้ยังไม่มี ก็กลับมาก็เปิดฟังดู บางคนเขาโทรมาตอนที่เราไม่อยู่ เขาก็ทิ้งข่าวเอาไว้ในนั้น ผมก็เปิดดูทีละข่าวทีละข่าวไป ถ้าหากเห็นว่าเป็นเรื่องไหนที่มันสำคัญและเราต้องตัดสินใจ เรามีเวลาเพราะว่าเราไม่คุยกับเขาโดยตรง แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ปกติแล้วผมก็ไม่พกโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลานะครับ บางคนมันก็โกรธ โดยเฉพาะยิ่งคนที่คุ้นเคย ผมไม่สนใจจะต้องมาเกาะโทรศัพท์ ผมไม่ใช่ผู้บัญชาการทหารบกนี่ จะได้ขาดการสื่อสารไม่ได้ ไม่ใช่ ผมขาดได้ ผมไม่ได้สนใจเลยนักหนาแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมันก็มีการทิ้งข้อมูลอยู่ใน voicemail box อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเราไม่อยู่ใกล้โทรศัพท์แล้วกลับมาดูว่ามีใครโทรมาเขาฝากข่าวสารต่างๆยังไงมาเราก็ฟังได้หรือไม่นั้นเขาก็ทิ้ง SMS เอาไว้ มันก็เปิดดูทีหลังได้แล้วมีเวลาตัดสินใจดังนั้นผมไม่ได้สนใจที่จะพกโทรศัพท์ มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นอะไรของผมมากมายนักหรอกครับ แต่คนส่วนใหญ่ยุคปัจจุบันมันไม่ใช่ บางคนโทรศัพท์มาตอนผมไปทานอาหารกลางวัน เสร็จแล้วกลับมาผมโทรกลับไป มันก็ตอบว่าโอ้ทำไมไม่รับโทรศัพท์ ผมว่าไอ้คนอย่างเนี้ยมันไร้มารยาทจริงๆนะ เพราะการรับหรือไม่รับมันเป็นสิทธิ์ของเรา แต่คนส่วนใหญ่ไม่ใช่ ดังนั้นเมื่อท่านได้รับโทรศัพท์มา กระทันหัน เพราะมันติดตามตัวไปตลอดและหลายท่านส่วนใหญ่ท่านก็พกติดตัวไป รับสายปุ๊บ เขาบอกให้ช่วยทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย บางคนปฏิเสธไม่เป็น ก็รับปากส่งเดชไป และเสร็จแล้วก็ต้องเบี้ยวเขา โกหกเขาบ้าง ซึ่งผมไม่ทำเรื่องอย่างนั้น ก็ผมเรียนหลายครั้งแล้ว ผมไม่ได้กลัวเกรงใครจะโกรธเลยแม้แต่น้อย อะไรที่ผมทำได้ด้วยตนเองอะผมก็ยินดีช่วย เป็นส่วนใหญ่ แต่อะไรที่บอกว่าขอให้ผมไปช่วยคุยกับคนนั้นทีคนนี้ที หรือว่าเรียนรุ่นเดียวกับคนนั้นใช่ไหม ช่วยฝากหน่อยนะ ผมไม่อยากทำ เพราะว่าผมจะไปขอร้องเขา มันเป็นหนี้บุญคุณกัน ถ้าหากผมไม่ได้ไว้ใจคนที่ฝากฝังหรือว่าบุคคลคนนั้นน่ะว่าเป็นคนดีจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะไม่ไปพูดกับใคร เพราะว่าเหมือนกับไปหลอกเขาว่า นี่ไงไอ้คนนี้ดีช่วยส่งเสริมหน่อยสิ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ดี ผมก็จะเสียหาย ผม ห่วงมากเรื่องนี้ เรื่องชื่อเสียงและ ความเชื่อมั่น ดังนั้นอะไรก็ตามแต่ผมจะไม่รับปาก พล่อยๆ ถ้าไม่แน่ใจ ถ้ารับปากแล้วต้องแน่ใจจริงๆ ดังนั้นน่ะ เวลาเรารับข่าวสารมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีระบบหน่วงเวลาเลย มันก็จะเหมือนกับการถูกบังคับหรือการมัดมือชก นี่ไงก็บอกแล้วไง ทำไมคิดนานนักล่ะ หลายๆคนที่ขี้เกรงใจก็ส่งเดชอย่างที่ผมเรียนแล้ว แต่ถ้าผมไม่ ผมจะขอเวลาก่อน ขอพิจารณาดูก่อนนะ ขอคิดดูก่อนว่ามันจะเหมาะสมยังไงบ้าง เอ๊ะคนนั้นผมก็ไม่ค่อยได้เจอเขานานแล้วนะ ต่างๆเหล่านี้แหละครับ เสร็จแล้วก็ จะบอกเขาว่าเดี๋ยวขอพิจารณาดูก่อนได้ผลประการใดก็จะแจ้งให้ทราบ ซึ่งผมไม่เงียบ ผมจะแจ้งไปทุกครั้งแหละครับ ถึงจะปฏิเสธก็ต้องแจ้ง เพราะว่ารับปากเขาไว้แล้ว การดื่มชาที่ผมไปเห็นว่าที่ไต้หวันที่ไทเปนั่นน่ะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ผมจึงชื่นชมเป็นกุศโลบายที่ดีนะ เวลาเจรจากันกำลังถูกกดดันลุกไล่เด็กตอบนะ ทำอย่างนี้สิ ทำไมไม่ทำล่ะ ทำเป็นดื่มชาซะเลย หมดเรื่องหมดราวไป ทอดเวลาออกไปหน่อย ให้มันเย็นลง ลักษณะอย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ เหมือนกับ เรามองในเรื่องของจิตและเจตสิก จิตเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกครับ มันมีหน้าที่รับอารมณ์อย่างเดียว มันไม่ได้ตัดสิน ไม่ได้ปรุงแต่ง ไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งจิตน่ะ ก็คือเจตสิก เจตสิกมี3กลุ่มด้วยกัน ผมจะไม่พูดเป็นภาษาบาลีปวดหัวเปล่าๆ เอาว่า3กลุ่มก็คือ1ก็เจตสิกพื้นฐาน ยังไงก็ตามเนี่ย ไอ้พวกนี้จะต้องมีครบ เราเรียกว่าสัพพะจิตตสาธารณเจตสิก กลุ่มที่2เป็นกลุ่มเจตสิกฝ่ายดี กลุ่มที่3เป็นกลุ่มเจตสิกฝ่ายชั่ว ถ้าเจตสิกฝ่ายดีไปประกอบจิต จิตแล้วก็เป็นกุศล ถ้าเจตสิกฝ่ายชั่วไปประกอบจิต จิตก็เป็นอกุศล แล้วเราเลือกจะให้เจตสิกฝ่ายดีไปประกอบจิตสิ ดังนั้นเราก็จะเป็นกุศลตลอด พูดนะมันง่าย ทำไม่ได้ เพราะว่า เราสะสมมาเป็นเวลานาน สิ่งนั้นเราเรียกว่าอนุสัยหรืออาสวัคยะ สิ่งหมักหมม ดังนั้นน่ะ คนที่หมักหมมแต่ความชั่วมาตลอดเนี่ย อยู่ๆจะให้คิดดีมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเจตสิกเนี่ยมันจะไปหาสิ่งชั่วตลอด ผมจึงเน้นไงครับว่า อย่าไปคบคนชั่วเป็นมิตร อย่าไปพักไอ้ตี อย่าไปเรียนในมหาลัยสามกีบ อย่าไปเกี่ยวข้องกับไอ้พวกไพร่แดงทักสมุนทักษิณ พวกนั้นเป็นคนชั่ว จิตใจเราก็จะต่ำลงไป เราก็ต้องคบคนที่ดี ถ้าเรา มีโอกาสคบคนดี โอกาสที่เราจะคิดชั่วมันก็น้อยลง เพราะว่าเราสะสมความดีเอาไว้ ดังนั้น การที่เรารับอารมณ์ใดก็ตาม เช่นว่ามีคนมาพูดต่อรองอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันมีองค์ประกอบตรงที่ว่าเมื่อเราจิตเรารับข่าวสารมาแล้วเนี่ย ผมก็เรียนแล้วมันจะต้องมีเจตสิกไปประกอบ มันก็ต้องใช้เวลา บางทีการใคร่ครวญเนี่ย ทางพุทธศาสนา ก็เน้นคำว่าอิทัปปัจจยตา หรือปฏิจจสมุปบาท มีวิธีคิดอย่างย่อย้อน หลายวิธีไม่น้อยกว่า10วิธีด้วยกัน เราต้องใคร่ครวญเสียก่อน ว่าเอ๊ะถ้าเราช่วยเขาไปอย่างนั้น มันจะเหมาะสมไหม เขามาขอความช่วยเหลือเราเนี่ย มันมีเจตนาอะไรแฝงเร้นอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าหากเราไม่มีเวลาคิด เราจะไม่มีโอกาสใคร่ครวญ เอ๊ะ มันแปลกๆแฮะ อย่างเช่นครั้งหนึ่ง ผมขออนุญาตนอกเรื่อง ก็จะมีท่านท่านหนึ่ง ก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันมากมาย เขาก็รู้จักเพื่อนผม เพื่อนสนิทกันเขาเป็นพลอากาศเอก อีตานี่ก็รู้จัก เขาก็บอกว่า โอ้ ได้ยินจากเพื่อนผมท่านนั้น อยากจะพบเหลือเกินนะ ขอมาพบหน่อยได้ไหม แล้วก็เอา กระชงกระเช้ามาให้เขาที่มหาวิทยาลัย ผมก็งง เอ๊ะ รู้จักเพื่อนเราแล้วให้มายุ่งอะไรครับ ผมก็งง เขาก็เอากระเช้ามา แล้วขอถ่ายรูปหน่อยนะ ผมไม่เอานะครับ คือถ้าไม่รู้จักไว้วางใจเนี่ยผมไม่ถ่ายรูปกับใครง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าใครมาก็ยิ้มแฉ่ง ผมไม่ใช่ดารานี่นา ผมก็ขอตัวบอกว่าขอ สักพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกับใครนักเท่าไหร่นัก ให้เรารู้จักกันสักพักหนึ่ง ค่อยมา คุ้นเคยกันมากกว่านี้หน่อย ผมก็ผัดผ่อนไป แต่ยังไงก็ตามไม่ยอมให้ถ่ายรูปด้วย เพราะว่าไม่รู้จักหัวนอนปลายตีน ผมก็ต้องใช้เวลา การใคร่ครวญอย่างนี้มันจำเป็นต้องใช้เวลา เราจึงต้องมีระบบหน่วงเวลาเอาไว้ รถยนต์ยังมีกันชน ผู้คนก็มี วิธีการที่จะหน่วง ท่านอย่ารับปากใครส่งเดชง่ายๆ ชุ่ยๆ เพราะว่าท่านจะพลาด ท่านก็คงเคยได้ยิน คนที่ถูกขอร้องให้ไปค้ำประกันต่างๆ แล้วก็มาบ่นกันบางคนถูกยึดนายึดบ้านเป็นประจำ ผมก็ดูข่าวอยู่บ่อยๆครับ เมื่อวานก็เห็นเป็นชาวนาค้ำประกันใครก็ไม่รู้แหละ ผมก็โดนอย่างนี้ประจำ แต่ผมยืนหยัดคำเดียวว่า ผมไม่ค้ำ มีใครถามว่าโอ้ ทำไมอ่ะ แค่นี้นิดเดียวเองนะ ผมก็สั่ง ผมก็โบยไปที่พ่อแม่ ผมพ่อสั่งไว้ห้ามค้ำประกัน ไม่ได้โบยหรอกพ่อสั่งไว้จริงๆ ผมไม่เคยมีปัญหาเลย ว่าผมไปค้ำให้ใครแล้วลูกหนี้มันจะหนีแล้วผมต้องใช้คืน ไม่เคยมี เพราะผมไม่ค้ำใคร จะมีได้ไง ตัวผมเองอ่ะ บางครั้งผมก็กู้ ไม่ใช่ว่าแม่สั่งมาให้ไม่ให้กู้แล้วผมจะยืนหยัดตลอด ตอนที่ผมซื้อคอนโดมิเนียม ผมก็กู้เงินธนาคารอาคารสงเคราะห์ แต่ว่าผมแน่ใจว่าเงินเดือนต่างๆรายได้ผมเพียงพอจะผ่อน ตอนนี้ก็ผ่อนหมดไปนานแล้ว แล้วก็ขายต่อกำไรไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก็พิจารณาแล้วเหมาะสม แต่ว่าการค้ำประกันเนี่ยไม่ต้องต่อรองเลย ไม่ทำเด็ดขาด พอรับราชการใหม่ๆวันแรกเป็นร้อยตรีมาแล้วครับ หมวดช่วยค้ำหน่อย สหกรณ์ผมจะกู้สหกรณ์นะ เพราะว่าคนที่อยู่ในส่วนราชการส่วนใหญ่มันก็ไอคนนี้กู้คนนั้นค้ำคนนั้นกู้เราค้ำผัดกันไปผัดกันมาอย่างนี้ครับนั้นในหน่วยมันก็จะไม่มีคนที่อิสระ พอผมเข้าไปใหม่ ผมไม่ได้ค้ำใคร ผมไม่ได้กู้อะไรใคร ผมก็สามารถค้ำประกันได้ เขาก็มาขอ ผมไม่แค่ร้อยตรีอายุ20กว่าๆผมไม่กลัวใครหรอกครับ ผมก็บอกผมค้ำไม่ได้ที่บ้านสั่งห้ามไว้ มันก็ไปนินทา โอ้ยหมวดนี่ใจแคบใจดำ ไม่เห็นแก่ลูกน้อง แค่นี้ก็ค้ำไม่ได้ ให้มันด่าไปเถอะครับ ช่างหัวมัน ดีกว่าท่านต้องมาช้ำใจ มันกู้แล้วมันหนีไปอ่ะ ท่านต้องหักเงิน โดนหักเงิน โดนใช้หนี้แทนเขาอ่ะ ท่านก็ดูสิครับ ไอ้พวกที่ อยู่ตามหน้าข่าวทั้งหลายเนี่ย ทั้งนั้นแหละครับ บางคนก็เป็นครูค้ำประกันให้ลูกศิษย์กู้กยศไอ้นั่นมันหนีไปแล้ว ก็ต้องใช้หนี้มึงบ่นทำไมล่ะ ไม่มีใครเขาไปปืนจี้ขมับให้มึงไปค้ำเขานี่ว่า เองค้ำประกันก็ต้องรู้ สิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบ สิทธิมันไม่มีอะไรหรอก เพราะไม่ได้อะไรเงินก็ไม่ได้ แต่หน้าที่ถ้าไอ้นั่นมันโกง เองโดน ผมเห็นพวกครูส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ หลายคนก็มาบ่นโอ้คุณครูเป็นครูใหญ่เห็นแก่ลูกศิษย์ เอาก็ทะลึ่งโง่เองนี่ มันหน้าที่ของพ่อแม่เขาอะ ถ้าพ่อแม่เขาไม่มีนะ เขาอยากจะกู้นะ ก็ให้เขาไปทำงานหาเงินเก็บตัวมาสิ หรือบางทีเนี่ยจะเรียนน่ะไม่มีเงินเรียน ไม่มีเงินเรียนเองก็ไม่ต้องไปเรียนสิ เองก็ไปเรียนที่ฟรีๆสิ ไปลุงขาวขายอาชีพสิ ขาวละออเภสัชนะเขาสอนวิชาชีพไปฟรีอ่ะ3 วัน 7 วันก็ทำงานได้แล้ว ช่างเดินสายไฟ ไปคั่วถั่วเคลือบ ไปทำปลาต้องโกะอ่ะ เองก็เอาเขาสอนฟรีอ่ะ แล้วจะต้องกู้อะไรมาล่ะ เมื่อตัวเองไม่มีปัญญาหาเงิน ก็ต้องประมาณตน ตนเองเหมาะขนาดไหน ฐานะทางเศรษฐกิจเป็นยังไง ระดับสมองเป็นยังไง ต้องรู้ตัวเองสิครับ และถ้าหากเขาไม่รู้ล่ะ ไม่รู้ก็เรื่องของเขาอ่ะ ไม่ใช่เรื่องของเราที่ต้องไป เจ้ากี้เจ้าการเสอะไปค้ำประกงประกาศแล้วจะนั่งบ่นขอความเห็นใจลูกศิษย์หนีไปแล้ว ครูต้องถูกค้ำ ถูกเจ้าหนี้ไล่บี้ ต้องยึดบ้านยึดช่องอย่างที่เจอกันเป็นประจำเนี่ย พลาดเอง ก็ต้องรับหน้าที่ไป เพราะว่าตัวเองเอามือไปซุกหีบช่วยไม่ได้ ผมจึงอยากจะเน้นวันนี้ว่า ท่านอย่ารับปากใครง่ายๆครับ ถ้าแน่ใจไม่แน่ใจว่าจะทำได้ ก็ต้องพูดไม่ต้องกลัวเขาจะโกรธเลย ขอเวลาพิจารณาก่อน หรือถ้าหากแน่ใจว่าไม่ทำแน่ อย่างผมไม่ค้ำประกันแน่ ผมก็บอกเขาไปเลย มีอยู่คนหนึ่งช่างซ่อมรถยนต์ที่เขาคือคุณสุชาติ เขาก็ซ่อมรถคัน มิตซูบิชิของผมอะตั้งนาน ผมซื้อคันนี้มาตั้งแต่เป็นร้อยตรีน่ะ ก็สนิทกันเขาก็ทำดี ครั้งหนึ่ง ลูกเขาสอบเข้ารับราชการได้ที่กรมราชทัณฑ์เขาดีใจมาก เพราะว่า เขาจะได้มีสิทธิ์ที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาล คราวนี้พอสอบได้มันก็ต้องมีคนค้ำประกันเข้าไปเป็นข้าราชการ เขาก็มาหาผมที่บ้านเนี่ย บ้านปัจจุบันเนี่ย ก็เข้าประตูมาบอกโอ้ดีใจลูกสอบติดราชการนะจะต้องไปรายงานตัวนะ ช่วยค้ำประกันให้หน่อย ผมก็บอกเขาอยู่สองส่วน ส่วนแรกผมก็ดีใจกับเขาจริงๆ ที่ลูกเขาได้เป็นข้าราชการมีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่ ค้ำประกันไม่ได้ ผมไม่ค้ำเพราะว่าผมไม่รู้จักลูกเขานี่ครับผมเอารถไปซ่อมผมก็เจอเขาคนเดียวผมไม่เคยเจอลูกเขา และถึงจะเคยเจอนะ ผมก็ค้ำให้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่า ผมอาจจะต้องนอนไม่หลับไปตลอดชีวิต ไม่รู้เขาไปทำอะไร แล้วผมต้องใช้หนี้แทนเขาเมื่อไหร่ ดังนั้นตัดปัญหาเลย ผมก็บอกเขาตามตรงอ่ะผมค้ำไม่ได้ แล้วผมไม่ได้ขอโทษ เพราะผมไม่ได้ทำผิด บอกเข้าไปเขาก็ผิดหวัง ผมก็เข้าใจครับ เขาก็จะกลับไป ในที่สุดเขาก็ไปหา คนค้ำประกันได้ และต่อมาเนี่ยไม่กี่ปีเนี่ยก็น่าเสียใจ ลูกเขาก็เปลี่ยนภพไป ไม่ทราบเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่ทราบนะ ก็เปลี่ยนภพไป เห็นเขาก็เศร้าอยู่ ตอนนี้ก็ไม่เจอเขานานแล้ว เพราะว่าขายรถยนต์คันนั้นไปนานก็ไม่ได้ไปซ่อมกับเขาอีกแล้ว ก็ยกตัวอย่างให้ท่านลองพิจารณาดู คำพูดเนี่ยสำคัญ เราพูดอะไรแล้วเราต้องทำให้ได้ ถ้าไม่แน่ใจว่าทำได้ อย่าทำ มีระบบหน่วงเวลาเอาไว้ เหมือนกับการชงชาของคนจีน ทำให้ท่านปลอดภัย มันเป็นพื้นที่ปลอดภัย safe zone เพื่อไม่ให้เราถลำลงไปในเหว เวลาไปไหนเนี่ย ดูให้ถี่ถ้วนเสียก่อน ดูซ้ายดูขวา มีหลุมมีร่อง มีที่มืด น่าเสี่ยงอันตราย ผู้ร้ายอาจจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า อย่าเดินบูมบามก้มหน้าก้มตาไม่รู้ไม่เห็น พอถูกจี้ถูกปล้นแล้ว ก็มานั่งบ่นปรับทุกข์กับคุณตำรวจ หรือไม่ก็ต้องไปแจ้งโหนกระแส อายเขาเปล่าๆระวังตัวให้ดีครับ กันชนน่ะสำคัญกับรถ สำหรับคนก็ต้องมีระบบการหน่วง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี้ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้กรุณาให้ความสนใจ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ